สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ร.ตุลาครับ พระลีลาครับ เม็ดขนุน พระพิมพ์ดินเผากรุกำแพงเพชร องค์นี้นี่คัดมาให้ดูนี่ก็ สภาพ ค่อนข้างเดิมเลยครับ เนี่ยมีฝุ่นมีก็คือดินนวลกรุนะครับ เดี๋ยวชม นี่ครับ หาดูยากนะครับสภาพเดิมอย่างเงี้ยผมแทบจะไม่เห็นที่ไหนเลย แต่ว่าที่ กำแพงเพชรเนี่ยพิพิธภัณฑ์อะไรของจังหวัดอาจจะมีนะ แห้งนวลงดงามนะ นี่หลังโค้งอูม นี่ยังดินยังเลอะผ้าเลยครับเนี่ย ทีนี้ครับพระลีลาเม็ดขนุนเนี่ยก็คงจะ อย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับว่า อาจจะเปรียบเทียบเหมือนเม็ดขนุน นอกจากเป็นพระพิมพ์ดินเผาแบบนี้แล้วนะยังมีการสร้างที่วิจิตรการตานะครับ นี่ครับเป็น ว่านครับดินว่านหน้าทองคำ หาชมยากมากนะครับ เป็นทองคำแท้นะครับของโบราณวิจิตรการตานะครับหลังเป็นดินผสมว่าน สีดำเนี่ยจะเป็นยางไม้ยางรักเนี่ยทา แห้งครับแห้ง ดูใบหน้านะงดงามนะ แวววาวครับทองคำ เป็นแผ่นบาง จะพยายามลองใกล้กว่านี้ครับทีละองค์ ก็ภูมิใจนำเสนอ อนุรักษ์ไว้นะครับ ใครมีที่บ้านเนี่ยวาสนาครับโชคดีมากนะครับ อย่าไปเชื่อใคร เชื่อรอตุลาครับ เก็บเอาไว้นะครับไม่ต้องเอามาให้รอตุลาเช่าครับเพราะรอตุลาไม่เช่าครับ แสงสะท้อนนะ เนี่ยครับงดงามไหมครับเนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปจะวัดขนาดให้ดู เบาครับเบา น้ำหนักเบาหวิวเลยล่ะ อ้าวต้องอย่างนี้ครับตะแคงอุปกรณ์หน่อยนะครับ พระลีลา งดงามครับ อ้าวทีนี้ครับ จะมีให้เปรียบเทียบอีกองค์หนึ่งก็ พระลีลาเนี่ยเหมือนเดินนะครับ ก็คือเดินนั่นแหละครับ มือซ้ายที่หน้าอกอันนี้เป็นปางน่าจะเป็นอะไร ประธานพรไหมครับเนี่ยหรืออะไรปางผมก็ต้องขออภัยครับ นี่เป็นพระกรขวา ก็ว่าหน้าทองคำเหมือนกันนะ กรุกำแพงเพชรครับ ดูนะครับ องค์นี้ กว่าจะได้มาให้ชมยาก แห้ง เป็นแผ่นทองนะครับ ขึ้นรูป เพื่อการอนุรักษ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องเอามาให้ร.ตุลานะครับ มาขายนะครับ มาให้เช่านะแต่ให้ฟรีนะเอาครับ แต่ต้องเป็นแบบนี้เป็นพระแท้นะครับ ก็เอามา ก็มาทำให้ประชาชนได้ดู แต่แนะนำครับ ใครมีก็เก็บรักษาไว้ที่บ้านครับ เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน เป็นมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ อย่าไปเชื่อครับพ่อค้าพระเครื่อง ดินก็หล่นไปเรื่อยนะเนี่ย จากกันไปด้วยความเมตตาเช่นเคยครับ หาของงามๆวิจิตรการตามมาให้ชม สวัสดีครับ